ต้นฉบับคลิปจากเซิงซิงคมาซี
ใช้เสียงภาคไทยโดยคุณอโด ถ้าเกิดอ่านผิดภาษาเกาหลีก็ขอโทษด้วยเพราะเกิดอ่านภาษาเกาหลีไม่เป็น
ไงคนขายประกัน
ตบแม่งประกันเชี่ยมึงสิงโอ้ยเอาสโตแดงมึงนะมึง
โอ้ยเด็กดื้อตำรวจตีตบ
หยุดก่อนนี่แหละ
มือกูชักว่าวยังไง
ตบแม่งอย่าเล่นมุกจังไร
โอ้ยตบสนาโบบนี่มึงตบหน้ากูทำไมเนี่ย
อย่าเถียง
ใครตัดผมให้มึงวะเนี่ย
ก็ช่างตัดผมมาดิมึงคิดว่านายกเขาจะตัดผมให้กูได้เหรอทำไมแล้วมึงถามทำไม
กูจะไปกระทืบช่างทรงเฮียอะไรเนี่ย
เออว่าไงทุกคน
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ะ
แฮะยิ่งตัดกูยิ่งแยกเว้ยน้อยไอเด็กเปรตจงดูผลงานศิลปะก็สุดยอดของข้านั่นคือเราช่างตีดาบในชุดบัลเล่ต์สีชมพูสุดน่ารักไง
คุณพระโคตรเท่เลยพี่ขอซื้อนะ
นี่แน่เฮ้ยสนใจกูหน่อยนี่กลัวศูนย์นะไม่ใช่สักกระเบือ
ก้นเถอะ
ฉันจะเอาจริงแล้วไอ้เจ้าอสูรเตรียมพบเจอกับปราณที่แข็งแกร่งที่สุดคังุระดัน
เนี่ยเล่นมากเลยใครจะให้มึงชาท่า
ระเบิดเวมา
โอ้ยกูจะบ้าตายแค่โซ่กระบาดยังทนไอ้นี่ร้องเพลงอีก
โอ้น้องๆโปรดถอดเสื้อในถอดไวๆแม่งให้โดนขังจะได้เซ็งจุงเบย
เฮีย เฮียเฮีย
ฮะอะไรเหี้ย
เดี๋ยวกูจะเป่าลมช่วยมึงเอง
เอาดิ กินปากกินเหี้ยอะไรมันจะไปไปแดกอะไรมา กินปากไม่ใช่เรื่องตัดหรอก
จงไปซะโทคิโทซอสพริกของเราหมดแล้วตอนนี้เรามีแค่ซอสมะเขือเทศจงไปซื้อซอสพริกมาซะ
ไปซื้อเองดิสัตว์
ความจริงแล้วข้าไม่ใช่อสูรแต่ฉันคือ Little Mermaid ฮะ
ไอ้สัตว์อุบาทชิบหายตัดคอแม่ง
นี่ไอเด็กเหี้ยอย่าให้กูหามึงเจอนะมึง
จับกูไม่ได้หรอกไอ้ปากกระเทยควาย
มึงเสกกระเทยนี่ไอเหยียดเพศมึงอยู่ไหน
ไม่น้ำตาตายอย่ามองไม่เห็นไอ้ตาถั่ว
ไงมันโผล่มาได้แก
ไอ้ลูกประยุทธ์ไอ้เยี่ยมนาฬิกาเพื่อน
ไงอะไรอะ ไงเอ้ยมันอยู่ไหนเนี่ย
มึงแม่งไอ้คนยิงเสือดำ
เลิกเล่นมุกเสียงของเราออกมาสักทีตัว
มึงท้ากูเหรอ
แม่งจำสแกนด้วย
ดีด
หยุดนะ
หยุดก็งอเนี่ย
หน่อยเฮ้ยอย่า อย่า
เรา
อย่าหลอนนะตายซะมึง
เออนั่นมันดวงอาทิตย์นี่เฮีย
ไม่นะนั่นจะโกรธตายหาแล้ว
ตายพ่อหนูยังไม่ตายค่ะพี่ไม่ต้องห่วงเพราะฉะนั้นพี่เองก็มาทางนี้สิคะมาเป็นอสูรด้วยกันเถอะทันจิโร่
ไงมันทำอะไรกันอยู่มะ เอ้ยไลน์เข้าท่านวูมี่เราเจอคนขายประกันคนใหม่แล้วครับดูนี่โอ้นี่มันถูกใจใช่เลยผู้ใดคนขายประกันคนใหม่แล้วไว้โย่